สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ เอาเจเขียนผิดตัวเนี่ยพี่น้อง <laughs> ฮานอยมัดรวมสั้นทุกคน ขอโทษขออภัยนะทุกคน ฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า นะทุกคนค่ะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนไปเขียนมากตาลาย ขอโทษขออภัยนะทุกท่าน <laughs> ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ ทุกท่านเป็นการจอเด่นเนาะทุกคน จอเด่นวิ่งลูดเนาะค่ะทุกคนแต่ละหน่อยแต่ละรอบ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันหรือเลขไหลนะคะทุกท่านค่ะ เราค่อยไปสังเกตกันที่ท้ายคลิปเนาะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะเร็วหน่อยนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องค่ะเฮ็ดไว้ตั้งแต่ยามเมื่อคืนสิเว้าไว้น้อยพี่น้องค่ะ เพราะว่าง่วงนอนทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวันที่ยี่สิบแปดก่อน นอยกิจจะให้สี่และสามมาสี่เจ็ดสี่ศูนย์ห้าแปดนะคะ เด่นมาสี่เข้าคู่ต่อเจาะสี่ศูนย์ศูนย์สี่มาเท่านี้แหละพี่น้องเมื่อนี้ มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำมัดรวมมาห้าเนาะทุกคนเลขเด่นประจำวัน หลุดไหมทุกคนหลุดนะคะหกกับหนึ่งห้าแปดแปดห้าเจก็ไม่ได้จับให้เนาะทุกคนฮานอยรวมนอยกาชาติให้ห้าและสี่มาสามแปดสี่หนึ่งสามเด่นมาสี่ทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะคู่ด้านบนมาหนึ่งสามสามหนึ่งนอยพิเศษนะคะมาเจ็ดหกสองห้าสองหลุดหมดสามนอยพี่น้องรวดเลยนะคะทุกคนหลุดหมดนะคะทุกท่านแปดสามสี่สี่สามมือนี้สามกับสี่ไหลอีหลีพี่น้องนอยสุดท้ายมานอย วี ไอ พี นะคะนอย วี ไอ พี แปดได้เจ็ดมาศูนย์สองเก้าสามหกเด่นมาเก้าเข้าคู่เก้าสองสองเก้าทุกคนมือใดไหลดีก็ไหลดีพี่น้องรู้สึกว่าวันนี้สี่กับสามจะไหลนะทุกคนเข้าเฉพาะสองนอยแรกนอยพิเศษกับนอยปกตินอย วี ไอ พี หลุดหมดเลยนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะทุกคนสังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อมีมือเข่ากับมีมือหลุดนะคะวันไหนที่หลุดทำใจให้ได้ทำใจให้ได้นะคะวันไหนที่เข้าก็ยินดีด้วยนะคะก่อนเราไปรับชมวันที่ยี่สิบเก้ากันค่ะยี่สิบเก้าเจอผลการออกรางวัลยี่สิบแปดมาค่ะสี่ตัวบนสี่แปดสามสี่พิเศษหกเจ็ดหกสอง วี ไอ พี สองศูนย์สองเก้านะคะสี่บวกแปดบวกสามบวกสี่บวกหกบวกเจ็ดบวกหกบวกสองบวกสองบวกสองบวกเก้าได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามลบหนึ่งเหลือห้าสิบสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสี่เจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะใครอยากได้สามตัวห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้า ห้าสามหนึ่งถึงห้าสามเก้า ห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้านั่นก็คือใครอยากได้หลักร้อยเอาเลขห้ามาเป็นหลักร้อยสำหรับวันนี้นะคะทุกท่าน หรือจะพิจารณาเลขเด่นมาเป็นหลักร้อยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ เมื่อวานนี้เข้าไหมนะคะทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้หลุดหมดทุกหน่อยนะคะทุกคนไม่มีเยื่อใยเลยสักหน่อยพี่น้องคะ ตุยหมดนะคะทุกคนมาดูกันทุกคนสอง สาม สี่ตัวท้ายเจจะมาจับหนึ่งถึงเก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะคะ สอง หนึ่งถึงสอง เก้า ใจมักสอง หนึ่ง สอง สอง นะคะสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะคะ สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะ สี่ เจ็ด สี่ แปดนะคะทุกท่าน ประมาณนี้มาดูตัวเด่นนะคะค่อยดูตัวเจาะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันนะคะนอยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้า นอยกาชาติสี่และสามทุกคนดูตัวเด่นวันนี้ใจปวดหัวนะคะทุกคน จะไม่มีทางเปลี่ยนตัวเด่นนะทุกคนจะมาเลขตองหรือเลขหาม ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะทุกคนค่ะเอามาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง พิเศษค่ะ สี่สาม ปกติค่ะ สี่สาม นี่พี่น้อง มันสิเปิ้ลในเฮาบอพี่น้องมันก็เป็นจังซี่มือนี่ค่ะผลลัพธ์ได้เท่านี้นะทุกคนไม่ได้มีเปลี่ยนไม่มีแก้นะคะ วี ไอ พี ศูนย์และเก้าทุกท่านดูตัวเลขวันนี้ค่ะทุกคน มันสิมา ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม เก้า สี่ สี่ ศูนย์บอพี่น้อง <laughs> ไปบ่เป็นแล้วเด้อแอดมินก็ไปบ่เป็นเด้อพี่น้องบ่ว่าแต่พี่น้องเด้อค่ะพี่น้องขาใจกับไปบ่เป็นคือกันนะคะทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะเกือบทุกหน่อยทุกคนไม่รู้จะมาเบิ้ลให้เราไหมนะคะทุกคนงงไหมคะทุกคนกับตัวเลขวันนี้ใจก็งงอย่าว่าใจนะทุกคนใจไม่มีทางเปลี่ยนตัวเลขนะคะได้ตัวไหนใจลงให้ตัวนั้นทุกคน <laughs> เบิ้ลในตัว สี่สี่สามสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้า นะคะ แต่วันนี้ใจรู้สึกว่าใจจะชอบเบิ้ลห้านะ ผลรวมจะได้ห้าห้าทุกคนจะขยับมาจะได้เป็นหนึ่งห้านะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันทุกคน นอยเฉพาะกิจศูนย์และเก้าทุกคนคะเก้ามีสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเหมือนกันกับนอย วี ไอ พี นะคะศูนย์ประจำวันเสาร์ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ สามารถใช้ได้ทุกทุกวันเสาร์ นอยกระชาตินอยพิเศษนอยปกติเหมือนกันตัวเลขชนสองสามสามสามสี่สามสองสี่สามสี่สี่สี่วันนี้แนวทาง เดายากมากนะคะทุกคน ใจขอนอนนาทุกคนวันนี้ เล่นไม่เป็นแต่แอดมินขอนอนนานะคะทุกคนค่ะ ตัวเลขจับยากพี่น้องเอาขึ้นอยู่กับดวงเนาะพี่น้องเนาะ อืมมัดรวมนะคะอยู่ที่หนึ่งกับห้าทุกคนจะได้ ห้าห้านะทุกคนแต่ว่า ห้าตัวเดียวมันจับมาไม่ได้นะคะทุกท่านก็แล้วแต่ชอบนะทุกคนเจก็เลยเอาหนึ่งกับห้าเป็นตัวเลขที่คำนวณได้นะคะหลักหน้ามาใส่แทนเลขห้าสองตัวนะคะ มัดรวมอยู่ที่หนึ่งกับห้ามีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งสองห้าสามห้าสี่ห้าคือคู่มัดรวมแต่ทีนี้ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะเดี๋ยวจะเขียนเลขเด่นประจำวันก่อนนะเลขเด่นประจำวันเจ็ดกับสองเบิ้ลประจำวันเจ็ดเจ็ดและสองสองนะทุกคนวันนี้วันที่ เท่าไหร่คะยี่สิบเก้านะทุกคนวันเสาร์เนาะค่ะ ยี่สิบเก้าพยนะคะ ให้จับถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกกับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะทุกคนมาดูกันค่ะ นอยเฉพาะกิจ นะคะตัวอย่างเช่นศูนย์และเก้ามัดรวมหนึ่งและห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้าอย่างนี้เป็นต้นหรือท่านจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้แต่ทั้งนี้แต่ทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะจับคู่กับอะไรให้ดูก่อนทุกคนนอยกิจกับนอยกาเขาไหลมาในแนวทางคู่ตัวเจาะไหลมาในแนวทางคู่มัดรวมหรือ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมัดรวมนะคะทุกท่านเราค่อยไหลต่อขนาดเมื่อวานนี้นะคะทุกคนสองนอยนี้เข้าสามนอยสุดท้ายหลุดหลุดหลุดหมดมาเลขไหลสี่กับสามเฉยเลยนะคะทุกคน อืมเนาะค่ะ เอาเรามาสังเกตฮานอยทุกคนนอยกิจนอยกาคือนอยวัดดวง เอฟ ซี จะตามเด่นแยก จะตามมัดรวมหรือจะตามเลขเด่นประจำวันคือนอยวัดดวงให้ เอฟ ซี ล้วนๆเด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหลทุกคนไหลต่อเรื่อยๆถึงนอย วี ไอ พี แต่ก็สังเกตเลขไหลอย่างเมื่อวานนี้เหมือนกันทุกคนแต่ว่า ถ้าสามนอยนี้หลุดหมดนะคะให้ทุกคนมาดูหนึ่งกับห้ามาหรือไม่เจ็ดกับสองมาหรือไม่ ตัวไหนไหลตามตัวนั้นเลขไหลหมายความว่าเลขที่มาซ้ำกันเกินสองครั้งนะคะหรือมาสองครั้งความเป็นไปได้ที่ไหลต่อครั้งที่สามมีมากกว่าอยู่แล้วนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้าสามนอยนี้หลุดหมดนะคะตัวเด่นหลุดหนึ่งกับห้าก็หลุดเจ็ดกับสองก็หลุดใจไม่อยากให้ทุกท่านตามนอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะคะถ้าท่านยังอยากตามอยู่ให้ท่านวิเคราะห์โดยทางด้วยตัวของท่านเองก็คือ สามนอยเนี้ยทุกคนตัวไหนตัวเลขตัวไหนมาบ่อยสุดนะคะ ถ้าอยากวิ่งรูด จัดการเลยทุกคน <laughs> พลาดน้อยนะคะ ก็แต่ก็มีพลาดนะทุกคนแต่ก็พลาด บ้าง หลุดบ้าง เข้าบ้าง ตามภาษาการวิเคราะห์แนวทางเนาะค่ะ ทุกคนสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ